เวลาที่ครูป้อมเขียนไปนะครับใครที่จดไม่ทันหรือต้องการให้ครูเนี่ยอธิบายใหม่ยังไงให้ยกมือบอก มีเก็บแต้มทุกครั้งทุกคอร์สอยู่แล้วครับเนาะโอเค พอกดปั๊บเขายกมือโอเคป่ะ หมายความว่าอะไร ยังไม่ได้กดปุ่มอยู่นี่ หนึ่งคนตอบหนึ่งคนตอบ ยังเอามือลงก่อนอย่าเพิ่งไม่ได้กดปุ่มเลย มันต้องหมุน อ้าวมันก็ต้องหมุนก่อนเปล่าวะถึงจะกดได้ อ้าวไม่ใช่เหรอ สรุปแล้วเนี่ยเราจะพูดว่าบวกเพิ่มหรือว่าลบเพิ่มครับ ลบเพิ่มเราจะเรียกว่าบวกหายหรือลบหายครับ ลบหายแสดงว่าบวกเกี่ยวเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับเครื่องหมายบวก เมื่อตอนต้นชั่วโมงครับหนูดีครูได้เฉลยไปยังว่าใครใหญ่สุด หนูดีครูบอกไปยัง ยังไม่ได้บอกครับทุกคนครับมาดูเลยใครใหญ่สุด นี่ไง ดวงอาทิตย์มีโอกาสจะเกิดเป็นซูเปอร์โนวาไหมคำตอบคือไม่มันแทบจะน้อยมากๆเพราะว่ามันเป็นดาวฤกษ์ขนาดกลางค่อนไปทางเล็กจะเกิดซูเปอร์โนวาและเกิดเป็นหลุมดำได้ก็ต่อเมื่อเป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ ใช้มือจับกันอย่างนี้ไหม มันคงไม่ใช่มันไม่ได้ใช้มือจับกันอย่างนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าไงลุง เขาจุ๊บกันแรงอย่างนี้ มันจึงบี้เข้าไปหากัน ถ้าเขาจุ๊บกันเบาๆ
แปลก
เขาจะมีแค่นี้ แต่ถ้าเขาจุ๊บกันแรงมากขึ้นเขาจะเป็นรูปนี้โอเคไหมครับ โอเคนะครับเชิญครับเชิญครับลูกโอเคว่าไงครับ มีโปรตอนเท่าไหร่ครับ
มีโปรตอน11
โปรตอนคือ11มีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับ
11ครับ
มันเป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหม มันก็เป็น11มีนิวตรอนเท่าไหร่ครับ มีเพชร1ก้อนวางไว้เอาค้อนทุบเพราะ เป็นผงเลยครับ เรียบร้อยครับ เปรียบเทียบให้ฟัง เด็กหลายคนเข้าใจว่าเพชรแข็ง ก็จริงแหละคำว่าแข็งคือทนต่อการขูดขีดให้เป็นรอยไอประหลอดเนี่ยครับมันเป็นพิษเนาะดังนั้นคือประหลอดพอได้รับความร้อนมันก็ร้อนสูงๆครับมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นไอได้ครับโอเคไม่รู้โอเคฝั่งนี้ครับอันนี้คือความวาวแบบโลหะใครรู้จักฝั่งขวามือบ้างขวาล่างขวา ใครตอบว่าทองคำครับ ไม่ใช่ ใครตอบไพไลท์ครับ มีใครอยากได้ไหม เอาไปทำไมครับขายก็ไม่ได้ ไอ้นะ ใครอยากเก็บไว้ มันไม่มีราคาเลยนะ เอาไปแต่งกับบ้านเอามือลงครับโอเค เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาถามตอบกันตอนต้นชั่วโมงใครมาเร็ว10 นาทีแรกคุณจะถามตอบแล้วคุณจะแจกไฮไลท์รัวๆดีไหมครับ อันนี้ตั้งใจซื้อมาให้แล้วนะครับ มันจะเป็นตารางธาตุ และตารางธาตุอันนี้นะครับก็คือมีครบถึง118ธาตุครบถ้วนเลยเป็นอันอัปเดตล่าสุดนะครับอันนี้เนาะ นะครับราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ครับอย่าสนใจมันเลยครับ
ถ้ามันมี ตัวย่อเป็นสามตัวครับ
มันเป็น UUT เห็นไหมครับ UUT UUQ UUP UUS UUS UUO คำถามคือมันเป็นปัจจุบันแล้วหรือยังคำตอบคือ ยังไม่เป็น
ยัง
เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะทำ <laughs> ไอ้นะ113คือ อุนนิน
อุนอุนไต
ไต เลี่ยม114คือ
อุนอุน
10115คือ
อุนอุนเพชรเทียม
มันไม่ได้หายไปนะครับมันยังมีเท่าเดิมขนาดของมันเนาะแต่ความเป็นเลยครับไอ้กัมมันตรังสีของมันต่างหากที่มันทำไมครับสลายเป็นครึ่งชีวิตไปเรื่อยๆแล้วพอสลายเสร็จปั๊บมันจะกลายเป็นธาตุอื่น พร้อมปลดปล่อยพลังงานออกมาประมาณแบบนี้นะครับโอเคครับเชิญครับ เขาจะมีการให้ติ๊กเลยครับว่าจะใช้ไฟฟ้าจากนิวเคลียร์หรือจะใช้ไฟฟ้าจากถ่านหิน ถ้าปีไหนครับคนแบบงกหน่อยประหยัดหน่อยเขาจะบอกว่าให้ทางเทศบาลเขาอะ เปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ คนนี้คือทหารที่เข้าไปกู้ภัย หลังจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดแล้วนะครับหลังจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะระเบิดแล้วก็มีทหารนะครับมีอาสาสมัครครับจากต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือป้องกันภัย ชุดนี้นะครับที่เขาเปิดฝุ่นของนิวเคลียร์มาเนี่ย ทิ้งไว้ที่บ้านมันก็จะมีการปล่อยรังสีออกมาเรื่อยๆเพื่อความป้องกันไม่ให้เขามีคนตายมากขึ้นเขาจึงต้องทำการเช็คก่อนว่ารังสีที่ได้รับมาจากการไปเก็บกู้ซากศพเนี่ยหรือว่าซากตึกเนี่ย และมีการฉายรังสีเขาจะไปตรวจสอบที่ต้นตอครับว่ามีการฉายรังสีหรือเปล่า ทำไมมันสุกช้าจังทำไมมันน่ากินจังทำไมมันดูสดสดจังอะไรอย่างนี้ครับ ป้าเนี่ยร้อนจนแบบจักแร้นี่ น้ำเหงื่อไหลมาถึงแบบนี้แล้วขอบกางเกงแล้ว ก็บอกว่าป้าอันนี้มันคือกัมมันตรังสีกัมมันตรังสีอะไรมันคือพัดลม มันคือพัดลม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า รอดหมายความว่าเขาไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ระเบิดมันตก เขาอยู่ตำแหน่งที่ไกลออกไปเยอะมากๆฟังให้ชัด ไกลมากๆและบังเอิญเขาไปจับวัตถุซึ่งมีรังสีปนเปื้อนอยู่เขาจึงเป็นแบบนี้ครับ แล้วแบบสายตาที่คือแบบครูบอกว่าโอกาสจะขยายพันธุ์ลดลง คิดอะไรอยู่ อย่าบอกนะว่าคิดเหมือนกันกับครูเอ้ยไม่ใช่นะครับ โอกาสขยายพันธุ์จะน้อยลงนะครับ ในประเทศไทยของเรา เฮ้ยอย่า search อย่า search ห้าม search มีท่อ ที่เป็น กัมมันตรังสีอย่างนี้ไหม มีไหมครับมีไหมลูก
คิดดีไม่ได้
มีหรือไม่มีครับมีไหม ใครคิดว่ามีบ้างครับยกมือขึ้นครับ ใครคิดว่ามีครับใครคิดว่ามีทำท่านี้ครับ มีไหมครับ ใครคิดว่ามียกมือขึ้น เจ้าโลหะหมู่นี้นะครับพอเจอน้ำปั๊บมันจะทำปฏิกิริยาเร็วมาก นะครับมันทำปฏิกิริยาเร็วมากเนาะโอเคหมู่ที่2ครับมันว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาน้อยกว่าหมู่1ใช่ครับใช่ตัวมันเองคือพวกสารกัมมันตรังสีครับกัมมันตรังสีมันจะมีการปล่อยนะครับเขาเรียกว่ามีการปล่อยกัมมันตภาพรังสีไปมันค่อยๆแผ่รังสีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วมันก็ค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปแต่ไซส์มันยังไซส์เดิมนะแต่รังสีค่อยๆหมดไปเรื่อยๆน้องข้างหลังครับเชิญครับน้องผู้หญิงครับ โซเดียมคลอไรด์เก่งมากครับโอเคคำตอบคือกลายเป็นโซเดียมคลอไรด์ลูก ใครสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับเป็นโซเดียมคลอไรด์และคำถามคือ ดินประสิวเป็นโพแทสเซียมไนเตรตนะครับด่างทับทิมเป็นโพแทสเซียมเปอร์ทุกคนอ่านสิครับโพแทสเซียมเปอร์ แมงกาเนตครับยิปซัมเป็นแคลเซียมซัลเฟต คนเอาไม้ไปเผาในภาวะที่ออกซิเจนน้อยๆจึงทำให้ไม้กลายเป็นถ่าน ถ้าเกิดว่าเผาตอนที่ออกซิเจนมันเยอะๆมันจะกลายเป็นขี้เถ้าสีเทาๆเคยเห็นไหมครับ 3,100 องศาเซลเซียสร้อนไหม ร้อนมากเตาแก๊สบ้านเรายังไม่ขนาดนี้เลยลูก เตาแก๊สที่บ้านยังไม่ขนาดนี้เลยครับนี่มันคือ 3,100 องศาเซลเซียสครับและนี่คือนะครับอะเซทิลีน เอาฟังให้ชัดฟังให้ชัดนะครับนี่คืออันนี้คือเราจะต้องเขียนเนาะอย่างแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหมเจ้าลีโอ เกิดตามธรรมชาติไหม ไม่เกิด power ครับเกิดตามธรรมชาติไหม แคลเซียมคาร์ไบด์ไม่เกิดครับใครเป็นคนสร้างขึ้นมา มนุษย์ครับโดยการทำอะไรเอาหินปูนไปเผาในความอุณหภูมิสูงๆกับใครนะกับถ่านโค้กนะครับได้มาเป็นแคลเซียมคาร์ไบด์แคลเซียมคาร์ไบด์สีอะไร ลำบากต้องใช้คบไฟคบเพลิงหรือมันก็ใช้เทียนใช่ไหมครับในการที่จะนำทางไปพอมีตะเกียงเจ้านี้ขึ้นมาครับมันง่ายขึ้นไหมครับ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะแก๊สมันก็คือมันก็ค่อยๆลอยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเติมน้ำไปมันก็ใช้ได้แล้ว นะครับอันนี้ก็คืออะเซทิลีน ไนโตรเจนเหลวเทออกจากขวดใหญ่ๆเฮ้ยฟังนะไนโตรเจนเหลวเทออกจากขวดใหญ่ๆแล้วใส่ถังเอาไว้จับปลาโยนใส่เข้าไปครับ คำตอบคือปลาก็ว่ายน้ำไปมา ปลาก็ว่ายอยู่ใน ไนโตรเจนเหลวไปมาจากนั้นก็ลาก่อน มันก็ลอยอืดขึ้นมาท้องป่องอย่างนี้เลย
Cesium, the emperor of alkali metals, particularly nasty, could go off at any time.
ลองไล่มา สิตั้งแต่อะไร ครับ ลิเธียมโซเดียม
And that's it.
ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ
Oh, yes. Brilliant. I like it already. Now, what's that going to do
โอเค นะ ครับ
when it hits the water?
ดูต่อนะครับ
Imagine a depth charge in a bathtub. Fair enough, mate. I'll leave it.
มันทำไมครับมันไม่ stable ครับแล้วมันก็ใช้เวลา half life ของมันก็คืออยู่ที่22 นาทีนะครับดังนั้นนี่คือเปรียบเทียบให้ฟัง จมเรือรบได้เลยทั้งลำนะครับ ประมาณเบอร์นั้นเลย เบาๆเบากว่านี้มีไหม เม็ดเดียวใช่ครับ เม็ดเดียวเบาๆ ตรงนี้นะครับ ช่วง B boy กับ D dog temp อุณหภูมินะ ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแต่อะไรเปลี่ยนครับ แต่สถานะเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยน ของเหลวเริ่มกลายเป็นของแข็งนะครับ ส่วนเจ้า T นะครับ T เนี่ยเป็นจุดที่อะไรครับ ที่ของแข็งของเหลวเนี่ยแข็งตัว 100% นะครับ และก็ยังคงทำไมเอ่ย คงสภาวะเดิมต่อไปประมาณทำนองนี้นะครับ ละลายกับหลอมเหลวไม่เท่ากันนะครับคนละเรื่อง การละลายก็คือการที่เอาของแข็งไปละลายในน้ำเราเรียกว่าการละลาย แต่การหลอมเหลวคือจากของแข็งกลายเป็นของเหลว เช่น เทียนไขหลอมเหลวแบบนี้เรียกว่าการหลอมเหลว โอเคไหมครับขึ้นไปก็คือว่ามันจะมีของเหลวอันที่หนึ่ง
สิ่งที่เกิด
ของเหลวที่หนึ่งทำไมครับ เรามองไม่เห็นลำแสง แต่แบบที่สองครับ เราเห็นเป็นลำแสงขึ้นมาตรงนี้ นี่คือความแตกต่างกัน ดังนั้นคือแสดงว่าสารสีส้มสองสีนี้เนี่ยใช้สารเดียวกันไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เรามาดูความหมายของมันก่อนนะครับ ครูจะบอกว่าเราสามารถจำแนกสารออกเป็นกลุ่มๆดังต่อไปนี้ครับ เพื่อนถามว่าสารเนื้อเดียวนะครับ เห็นกลมกลืน เนื้อผสมเห็นแยกกัน แล้วคอลลอยเห็นยังไงคำตอบคือเชิญครับรีบไปรีบมาดู ก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับก้ำกึ่งความหมายคือยังไงรู้ไหม อันนี้คือโฟมเหลว เขาเรียกว่าทะเลโฟม มีทะเลโฟมอย่างนี้คือมันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ทะเลแห่งหนึ่งเนาะมันตีเอาพวกโปรตีนนะครับเป็นฟองอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้ครับแล้วคนก็ไปเล่นกันเป็นทะเลโฟม นะครับครูจำประเทศไม่ได้คือมันมีทะเลโฟมอย่างเงี้ยเกิดขึ้นครับ